สวัสดีครับวันนี้วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดร้านบีบีกันอุบลก็มาทำคลิปตอบคอมเมนต์อีกแล้วครับผม ก็มีทักมาทาง ช่อง YouTube นะครับว่าทำพี่ทำคลิปถอดเข็มเก้าศูนย์หกให้หน่อยนะฮะ ไอ้ผมก็บ้ายอซะด้วย <laughs> นะฮะคอมเมนต์มาผมก็มีโอกาสและเวลาก็จัดให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น ZORAKI เก้าศูนย์หก ที นะครับ ตัว T คือรหัสที่ส่งขายในยุโรปนะครับด้านหน้าเขาจะแต้ม สีแดงไว้แบบนี้นะครับก็คือมาตรฐานนะครับประเทศในยุโรปบางประเทศถ้าไม่ได้แต้มอย่างนี้เขาไม่เอาเข้ามาขายในประเทศเขานะครับเขาไม่ให้เข้าเลยนะฮะก็ความเข้มข้น ของแต่แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเนาะ มาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย รุ่นนี้ที่ร้านก็จำหน่ายอยู่นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทแถมกระสุน ยี่สิบห้า นัดปลอกทองเนาะ ปลอกเงินก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ มาดูวิธีการถอดเลยครับหยิบจับปืนก็เช็คกระสุนก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงปืนแบงค์ปืนบีกันปืนอะไรก็ช่างนะครับให้เช็คซะก่อนนะครับถ้าจะทำอะไรกับปืนเนาะ ไม่มีกระสุนปลอดภัยนะครับวิธีถอดรุ่นนี้ก็แสนจะง่ายได้อีกแล้ว <laughs> บิดคันตรงนี้ลงเป็น safe นะครับ บิดเลยมาหน่อยแค่นั้นเองบิดเลยมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังให้สุดแล้วยกขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้าชิ้นส่วนที่ถอด ทำความสะอาดขั้นตอนปกติก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของสไลด์เนาะสิ่งที่จะต้องเตรียมเวลาถอดเข็มแทงชนวน ก็อันดับแรกเอาผ้ามาก่อนเลยครับ ผ้ามาลองนะครับลองอะไร ลองเผื่อมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันกระเด็นถ้าเราให้มันกระเด็นตรงนี้มันก็จะ ไม่ไหลไม่กลิ้งพูดง่ายๆนะ เหล็กทรงหรือเหล็กอะไรก็ได้ครับแหลมๆหน่อยประมาณนี้เนาะ แล้วก็ครีมปากปากยาวหน่อยเผื่อได้ใช้นะครับ ตรงด้านท้าย ก็เหมือนกับทั่วไปเลยครับ มีเข็มตัวนี้คือเข็มแทงชนวนนะครับ นี่ อันนี้ก็คือแผ่นปิดนะครับตรงด้านในจะมีสลักล็อกอยู่ตรงนี้อีกอีกอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีถอดแล้วก็จิ้มเลยครับ จิ้ม จิ้มเข็ม นะครับ แล้วก็เอียงมาใส่ผ้าหน่อยนะครับขยับขยับขยับมานิดนึง คิดเพื่อนๆคิดภาพตามไหม จิ้มแล้วเอานั่น <laughs> นี่ไง นี่ไงผมว่าจะโชว์ให้ดู โชว์ให้ดูว่า จิ้มแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยแบบนี้นะครับระวังตรงนี้ด้วยครับ นี่ ตัวมันจะเป็น ตัวล็อกนะครับ มันจะหลุดมาได้นะครับ ถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้ แล้วมันกดไม่ลงก็เอาครีมหนีบเข็มไว้ หนีบแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็หยิบแผ่นเลื่อนออกมาได้เลยนี่นะครับ ปล่อย ชิ้นส่วนก็มีเท่านี้นะครับ มีแผ่นปิดมีสปริง อ่า นี่ผมทำในห้องปิด ห้องเก็บเสียงมันก็ค่อนข้างแคบนะครับนี่มันกระเด็นไปเมื่อกี้ ชิ้นส่วนจะมีอยู่เท่านี้นะครับมีเข็มแทงชนวนแล้วก็สปริงเข็ม ตัว สลักล็อกมันจะเป็นสีเงินเงินนะครับแล้วก็สปริงดันสลักล็อกนะครับ นี่ แล้วก็ แผ่นปิดท้ายเข็มนั่นเอง นี่ เข็มจะโผล่มาตรงนี้ โผล่มาประมาณนี้นะครับ ตรงด้านหลังนี่ ตัวสีเงินเงินเนี่ยมันก็จะมาล็อกกับตรงนี้ ด้วยแรงดันของสปริง เพื่อไม่ให้เลื่อนลง เลื่อนลงเวลาที่นกสับฟาดเข็มจังหวะที่เข็มมันพุ่งไปนะครับ ก็เป็นล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ การถอดก็ไม่ยากนะครับ นี่ง่ายๆ ถ้าทำเป็น <laughs> เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็รู้เองครับมันขั้นตอนมันไม่มีอะไรมากตัวขอล้างปอกก็เหมือนกัน นี่นะฮะ ออกตัวเลยนะครับว่าหนึ่งผมไม่ใช่ช่างซ่อมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับในทุกๆคลิปเลย ผมไม่ใช่ช่างซ่อมแบลงค์กัน ไม่มีความเชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่ผมชอบปืน ก็เลยพอจะมีความรู้ในการถอดชิ้นส่วนอะไรพวกนี้อยู่บ้าง มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆถามมาผมก็เลยได้มาทำให้ดูนะครับ สอง ผมขายสิ่งเทียมอาวุธอย่างถูกต้องนะครับผมมีใบป ห้าขายสิ่งเทียมอาวุธนี่นี่คือเขาเรียกสิ่งเทียมอาวุธนะครับไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้ขายปืนเถื่อน ปืนแปลงผมไม่ได้สอนแปลงปืนนะครับอย่าเข้าใจผิดอย่าทักมาถามนะครับ มีปืนเถื่อนปืนแปลงไหมวิธีแปลงปืนทำยังไงพี่นะครับ ถ้ามีบางคนทักมาแล้วผมด่ากลับก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ค่อยชอบสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายเนาะก็ประมาณนั้นเรื่องผิดกฎหมายอย่ามาถามผมนะครับ ผมขายอย่างถูกต้อง ผู้ซื้อก็เล่นอย่างถูกต้องก็มีเยอะแยะนะครับมีเยอะมากๆนะครับส่วนที่ดัดแปลงคือส่วนน้อยนะครับ เท่าที่ผมขายและรู้จัก โดยการพูดคุยกันมานะครับมีแต่ผู้ใหญ่ ที่ซื้อไปมีผู้ใหญ่ ที่พูดรู้เรื่องพูดง่ายๆไม่ใช่เด็กที่จะไป ทำอะไรอย่างนั้นนะครับ มันมันคุยเวลาคุยกันคุย คุยไม่กี่คำก็รู้นะครับในในจุดประสงค์ของเขาเนาะ ประมาณนี้ ไอ้คนที่ถามว่าลำเป็นยังไงฐานหนาไหมเนี่ยผม ผมไม่ตอบนะครับ ผมไม่สนไม่แนะนำไม่ไม่คุยเรื่องแบบนี้นะครับ คนที่ซื้อไปสะสมก็มีนะครับบางคนทำงานเก็บเงิน ซื้อสะสม หลายๆกระบอกก็มีนะครับ มีการถ่ายมาให้ผมดูด้วยนี่พี่ผมทำแบบร้านพี่เลยถ้าติด <laughs> แขวนผนังอะไรประมาณนี้โอ้ก็ก็ดีครับคือเราเล่นให้มันเป็นของเล่นตามที่เขาอนุญาตให้เราเล่นจะดีกว่านะครับ ก็คือ มันก็เล่นได้แบบสบายใจนะครับ อ่ะมาทีนี้เวลาประกอบกับ ก็ทวนวิธีเดิมครับเอาสปริงตัวนี้ก็คือสปริงเนาะ แล้วก็เข็มเข็มอ่า ตัวนี้คือสปริงตัวนี้คือเข็มแทงชนวนนะครับ เอาสปริงมาใส่เข็มนี่ <laughs> วางไว้ก่อน เอาคีมปากยาวๆนะครับหนีบสปริงดันสลักล็อกใส่เข้าไปในรูซะก่อน นี่ มันลงหรือเปล่ามองไม่ชัด <laughs> แล้วก็ เอาตัวสลักล็อกใส่เข้าไปก่อน นี่นะครับ ผมทำผ่านกล้องเนาะ อาจจะ เนี่ยเสร็จแล้วก็ตามด้วย สปริง เข็มแล้วก็ตัวเข็มแทงชนวนใส่เข้าไปในรูของมันนั่นแหละนะครับ ทีนี้ เวลาเอาแผ่นปิดขึ้นให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับ รูเนี้ยเอาลงด้านล่างนะครับ นี่คือด้านล่างดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ เอานิ้วเรากดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่แผ่นปิดเข้าไป มันจะอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็กด กดแล้วก็เลื่อนไปนะครับ แผ่นตัวนี้กดแล้วก็เลื่อนอ่าทีนี้มันจะแข็งมันจะแข็งมันจะเลื่อนไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวหัว หัวตรงเข็มแทงชนวนมันไปอยู่ในร่องร่องสลักล็อก ดันไม่ไปผมก็กุมดันอยู่นาน ก็เลยได้สูตรนะครับ นี่มันโผล่มาเราก็เอาครีมหนีบเลย ง่ายๆครับ หนีบแล้วดึงลงมาข้างล่างแล้วก็เลื่อนแผ่น นี่ เลื่อนให้มันพ้นล็อกแล้วก็กด อ่ะ <laughs> มันมองไม่ถนัดมันทำผ่าน นี่อ่า นี่กดมันก็จะดีขึ้นมาล็อกเองของมัน ง่ายๆครับ ถ้าทำ <laughs> ผมจะพูดบ่อยๆทีแรกก็ดีดปุ้งนะครับ กระเด็นหาย เวลาทำ ให้เพื่อนๆ ทำในห้องปิดจะดีกว่าถ้าไม่มีห้องปิดก็ เอาผ้ามารองแบบผมนะครับแล้วก็เวลาที่มันจะดีดอะไรที่มันจะดีดพุ่งมาตรงนี้เราก็หันมาทางนี้ จะง่ายที่สุดนะครับนี่เช็ค เต้งเต้งกดแล้วมันต้องเด้งออกแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ วิธีถอดเข็มแทงชนวน ZORAKI เก้าศูนย์หก นะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับตัวเล็ก ZORAKI นะครับ เก้าศูนย์หก สองเก้าศูนย์หก ก็ใช้แบบเดียวกันนะครับ ZORAKI เก้าศูนย์หก ที ที ดี ก็แบบเดียวกันวิธีประกอบก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้จะมีรูเอาครอบ นี่ แล้วก็ สลักล็อกมันจะมี ประมาณนี้เอาเสียบเข้าไป เสียบแล้วดันเข้าไปในลักษณะนี้ครับดันแล้วก็หมุนไปด้วยนะครับ นี่ นี่มันจะเข้าของมันเองครับ เรียบร้อย อย่ายิงแห้งแบบนี้บ่อยนะครับถ้ามันง้างอยู่ก็ ลุดนกเอาโดยการเหนี่ยวไกแล้วก็หนีบนกสาบไว้ประมาณนี้เนาะมันจะได้ถนอมปืนของเรา อ่ะ สำหรับใครที่สนใจปืนรุ่นนี้นะครับ ZORAKI เก้าศูนย์หก ที ที่ร้านก็จำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในเซ็ตเขาก็จะมีแบบนี้เลยมีปืน มีคู่มือมีแส้ทำความสะอาด แบบนี้เลยนะครับพร้อมกระสุนที่ทางร้านแถมยี่สิบห้านัด ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่แถมเป็นกล่องเพราะทุนสูง <laughs> บางรุ่นก็แถมเป็นกล่องได้บางรุ่นก็แถมยี่สิบห้านัดบางรุ่นก็แถมสิบนัดก็มีนะครับ อย่างลูกโม่บางรุ่นก็แถมยี่สิบสี่นัดแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กับเพื่อนๆได้บ้างก็ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ